ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ ในเช้านี้นะครับผมอยู่ที่สถานีรถไฟลำชีนะฮะ รอทำขบวนที่ สี่สองสี่ นะครับผมอยู่บริเวณ ก่อนถึงประแจสับรางด้านทิศใต้นะครับ บริเวณนี้นะครับก็คือบริเวณที่เป็นบ้านพักของพนักงานรถไฟ นะครับทางด้านขวามือเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเห็นแท้งน้ำ ของรถจากไอ้น้ำนะครับเขาไว้เติม ให้รถจากไอ้น้ำนะครับเป็นแท้งเก็บน้ำนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับมุมนี้ก็คือเป็นบ้านพัก ของพนักงานขับรถไฟนะครับที่ลำชีจริงๆเห็นรกๆอย่างนี้ข้างในข้างในสะอาดแล้วก็ดูน่าอยู่มากนะฮะ เหมือนกับรีสอร์ทเลยนะฮะ แต่ว่ามันมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าต้นไม้มันต้นไม้มันเยอะนะครับที่ลำชีเนี่ยถือว่าเป็น ที่พักที่เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับในบรรดาบ้านพักรถไฟของแขวงนครราชสีมาเนี่ยนะฮะ ทีนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมอะไรบางอย่างนะครับที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะฮะมาดูที่กลับรถไฟนะครับ ยูเทิร์นรถไฟนะฮะ นี่คือยูเทิร์นรถไฟนะฮะที่ลำชีเนี่ย สมัยก่อนเจริญมากนะครับเป็นศูนย์รวมของอ่า ที่เก็บรถไฟนะฮะที่เป็นเป็นปลายทางของรถไฟด้วยนะฮะสมัยโบราณโบราณโบราณเนี่ยนะฮะ อันนี้คือเครื่องที่เขาเอาไว้ เอาไว้หมุนรถไฟนะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับ อุปกรณ์พวกนี้นะครับ ก็ยังอยู่นะฮะที่ลำชีเนี่ยเขาไม่ได้รื้อถอนออกนะครับเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นเหมือนกับ เป็นสถานที่ที่มีมีมนต์ขลังมากนะครับ อุปกรณ์พวกนี้นะฮะ นะครับเนี่ยนะฮะเป็นตัวโยกสำหรับหมุนนะครับ หมุนอะไรนะฮะเขาจะหมุนแกนนะครับหมุนแกนตรงกลางเนี่ยนะฮะให้ เขาเรียกว่าวงเวียนเนี่ยนะครับ มันหมุนไปตามรอบของมันนะครับเพื่อจะเอารถไฟเนี่ย หมุนกลับทิศทางนะฮะเพราะในอดีตเนี่ยหัวรถจักรไอ้น้ำเนี่ยนะฮะ เขาจะต้องอ่ามากลับ มากลับที่นี่นะฮะมากลับที่ลำชีเนี่ยนะครับ นี่นะฮะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับรันนิ่งผมเลยนะฮะ นะครับแต่ว่าวันนี้นะฮะให้มาดูนะฮะวงเวียนตรงนี้นะครับ วงเวียนกลับรถนะครับซึ่งเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวมีโอกาสนะฮะถ้าผมมารอบหน้านะครับถ้ามีเวลาเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆเข้าไป สำรวจนะฮะบุกป่าฝ่าดงนะครับเข้าไปในนี้นะฮะ ในนี้นะครับเป็น เนี่ยนะครับรกมากนะครับ ในนี้รกมากนะครับเมื่อก่อนผมเคยเข้าไปแล้วนะฮะยังไม่รกขนาดนี้นะครับแต่ ที่นี่นะฮะเพื่อนๆทราบไหมว่า หลังนะฮะถัดจากป่านี้ไปเนี่ยนะครับถัดจากป่าตรงนี้ไปเนี่ยข้างในเนี่ยเป็นอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งของ โรงซ่อมรถไฟในอดีตนะฮะ เนี่ยนะครับเดินทะลุป่านี้ไปไม่ถึงสิบเมตรเนี่ยนะครับก็จะมีซองสำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นที่จอดรถไฟนะครับข้างในเนี่ยประมาณ สี่ห้า ราง นะครับ ตามที่เราเห็นร่องรอยเนี่ยนะฮะตามขอบปูนเนี่ยนะฮะ มันเป็นร่องรอยที่เขาเอาไว้ เอาไว้วางรางรถไฟวิ่งเข้าไปในหลังป่าแห่งนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวคราวหน้านะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะฮะวันนี้พามาชม วงเวียนกลับรถ นะฮะเป็นวงเวียนกลับรถไฟที่ลำชีความกว้างของวงเวียนได้ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางสิบแปดเมตรน่าจะได้นะฮะ นะครับ โดยปกติมาตรฐานก็จะประมาณสิบแปดเมตรนะครับเป็นบ่อกับบ่อวงเวียนนะเรียกบ่อวงเวียน นะครับ ถามว่ายังมีรถไฟวิ่งเข้ามาอยู่ไหมปัจจุบันไม่มีแล้วนะฮะ ปัจจุบันไม่มีแล้วเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย รถไฟเนี่ยเราใช้เป็นหัวรถจักรดีเซลที่มีสองห้องขับก็คือห้องขับทั้ง ด้านไปและด้านกลับเนี่ยนะครับ จะมีวงเวียนที่อุบลราชธานีตอนนี้นะครับวงเวียนเก่าเขารื้อออกแล้วนะฮะ ก็น่าจะสร้างวงเวียนใหม่นะครับ นะครับแล้วก็ รางรถไฟที่วิ่งเข้ามาที่วงเวียนเนี่ยนะครับถามว่ายังยังยัง ยังเชื่อมต่อกับทางหลักอยู่ไหมก็ยังเชื่อมต่ออยู่นะสามารถที่จะวิ่งเข้ามาได้อยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามันไม่มีความจำเป็นจะต้องเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้งานแล้ว อันนี้เขาเรียกว่า รางลอยนะ <laughs> ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยนะครับก็ เอาไว้ถ่ายน้ำมันเครื่องรถยนต์อะไรเงี้ยตามศูนย์บริการนะฮะแต่รถไฟก็มีเหมือนกันนะฮะรถไฟก็มีเหมือนกันมันจะมีทางลงตรงนู้นนะที่เป็นบันไดลงนะครับ เอาไว้เช็คช่วงล่างของของหัวรถจักรไอ้น้ำ นะครับแล้วก็เอาไว้เขาเรียกว่าอะไรนะไว้โกยขี้เถ้านะฮะ ไว้โกยขี้เถ้ารถจักรไอ้น้ำสมัยก่อนนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะที่ติดตามรับชม เดี๋ยวคลิปหน้านะจะพาบุกป่าตรงนี้เข้าไปนะฮะรับรองนะสนุกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ